สวัสดีครับ เรามาเจอกันใน mission ที่สองนะครับ ก็ เรามาดูฉาก title ของเกมของภาคหนึ่งกันเลย Assassin's Creed เอาแล้ว เห็นคนชั่วจับคนดีไปแขวนคอไม่ได้ ปุ๊บหายตัวมายากลครับเดวิดคอฟฟิลด์ป่ะเนี่ย ลงมาข้างล่างแล้ว มีหน้าไม้ครับติดไว้ให้หลังครับติดไว้โชว์เล่นครับใช้ไม่ได้ครับภาคหนึ่ง คนทำยังไม่คิดครับว่าต้องใช้ยังไง โดด หืม ตบ
ผมไม่ช็อตนะ
เรามาเริ่มกันเลยครับ
ไม่ช็อตนะ
สามสองหนึ่ง
ผมไม่นะ
เทคหนึ่งครับเริ่มแล้ว สวัสดีครับผมเต้ย JazzGod นะครับก็สำหรับคลิปนี้ step ยี่สิบเก้านะครับ เราก็มาเจอกันใน step ปั๊มไก่ครับเดี๋ยวผมจะมาปั๊มไก่ให้ดูว่าเด็กไทย ชอบมากเลยครับปั๊มไก่เป็นประเพณีของเราเลยครับก็ต้องมีฝั่งน้ำเงินนะครับที่พร้อมยืนพีชีพครับถือมีดเฉยๆและฝั่งแดงครับพร้อมใจจะเข้ามาดูดครับเอาเปรียบผู้เล่นนะครับ จากผู้เล่นที่เขายิงกันในเซิร์ฟปกตินะครับเราไม่ชอบครับชอบยิงกับยิงผีครับยืนนิ่งๆ เดี๋ยวจะมาดูครับว่าพร้อมใจจะดูดนะคนแรกนะครับแนะนำโดย Economic นะครับคนแรกครับสองดาวเป็นรูด้วยนะครับเรามาดูกันครับเป็นรูเพราะอะไรครับเป็นรูเพราะฆ่าเพื่อนนะครับอันนี้คือเกรียนต้นแบบนะครับเป็นว่าเกรียนไอดอลครับประมาณนี้ แล้วก็ชิดสนุพงษ์ใช่ป่ะ ชิดนุพงษ์ชื่ออ่านถูกไหมวะเอออ่านอย่างนี้แล้วกัน สองเพชรปลอมยศมาแน่นอนที่สุด ชนะสี่พันให้คิวด้วยเนี่ยแจ้งแบนแม่งเลยดีกว่าถ้างั้น ต่อไปสเปกตรัมครับสเปกตรัมดาวน้ำเงินนะครับ โอ้โหที่ประวัติสมดุลสวยงามครับชนะหมื่นกว่าครับ ต่อไปครับ
User was moved out of your channel.
อันนี้นี่โอลูชัน ไอ เอ็นที ครับแล้วมันจะออกเทสอะไรกันตั้งหนาวะเนี่ยเสียงมาเข้าเนี่ย ก็ต่อไปนิโอชัน ไอ เอ็น ที ครับตัวที่สองบังสองบังเหลืองปลอมยศมาครับชนะเป็นแสนอย่างนี้สองดาวสามดาวแน่นอน แน่นอน
User joined your channel.
Channel switched.
mission สอง
Mission สอง
สองเหรอสองหมื่นห้า
สองเหรอสองหมื่นห้า
กดหาพ่อมึงเหรอเนี่ย เออ
User in your channel was banned from the server.
ไปครับไป เกิดครับ มาติ้ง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 ในทีเอสครับปอป่วนครับอันนี้ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเกลียด
ก็ ต่อไปครับมาดูครับ
User disconnected from your channel.
บ้าบ้าเฉิ ม จะอ่านตอนแรกจะอ่านป้าเฉิมครับปอปอปลาหางสั้นนะครับหางสั้นหน่อยอ่านป้าเฉิมอันนี้ ก็สามดอกจันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับว่าแฮกคิวนิดนึงแล้วกันหรือว่าปั๊มไก่ไม่ไม่แฮกคิวแล้วกันเพราะว่าพิทันห้าร้อยกำลังดี สวยบ่สวยอยู่ครับต่อไปครับโมเสสครับนี้ขอนำเสนอเลยโมเสสนี่เพราะว่าตอนแรกผมอ่านชื่อว่าอะไรอ่านว่ามูสแล้วก็มาแก้ข่าวว่าอ่านว่าโมเสสครับชื่อนี้ M O S E S นะครับสามดอกเขียว อันนี้ก็พร้อมใจจะเอาเปรียบเพื่อนฝูงครับ
น้องไปแฮกคิวมาครับ
ก็คือพร้อมใจจะดูดนะครับ ถือมีดรอไว้แล้วครับ ตัวมือเปล่านะครับ
<laughs>
ก็ต่อไปครับผมเองครับเจ็ดแดงนี่ครับ Neo อี เอส Van Go นะครับ ก็อยู่ clan Evolution Esport นะครับ โฆษณานิดนึง แล้วก็โปรไฟล์ผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทักในเกมไม่ตอบนะครับ แสดงว่าแสดงว่าไม่อยู่หน้าจอนะครับ พิมพ์ใน YouTube ว่า JazzGod นะครับ ถึงจะเจอประมาณนี้ ต่อไปครับ Neo อี เอส Josa เป็นหน่วยภารกิจเดียว จี ไอ Joe ปั๊มแฮกคิวครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่แฮกคิวนะครับ เล่นเองกับมือ ตัวนี้สองเพชร ก็สองเพชรจริงๆครับ ไม่ได้ปลอมยศครับ ต่อไปครับ คนที่พร้อมเสียสละเป็นไก่ให้ JazzGod วันนี้นะครับ ขอนำเสนอโดยคนแรกเลยครับ ดาวน้ำตาลครับ วาย จี แซด นะครับ นนซี่ ตัวนี้ครับสองชนะสองหมื่นโอ้โห ประวัติสวยมากครับ ขายไหมครับเนี่ยสามร้อยทูแล้วกัน คุยง่าย
โอ้โหโคตรถูกเลยพี่
ต่อไปครับสองเพชรครับสองเพชรตัวนี้ก็ปลอมยศแน่นอนครับ พังยศอยู่ ชนะห้าพันอย่างนี้ประมาณสามดอก ประมาณสามดอกได้
ไอคิวครับ
แฮกคิวด้วย โฆษณาตัวเองด้วย
<laughs>
ต่อไปครับ ใครทักครับ คนนี้ขาประจำของเราอยู่แล้วครับ Facebook แอดมาทำไมครับ แอดเพื่อนทำไมไม่รู้ครับ แอด Facebook นะครับ ต่อไปใครทักนะครับ ขาประจำของเราคนนี้ก็ชนะ สี่หมื่น นะครับ แพ้ สองหมื่นแปดพัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ แต่จริงๆก็ยิงกำแพงคมมากครับ คนนี้นำเสนอเลย เป็นมือเกมสี่ ต่อไปปลายเท่ครับ อ๋อ ไก่ดิ้นก็ไก่ดิ้นกระทะตอนนี้ แป๊บนึงครับ ขอเดี๋ยวแป๊บนึงขอพูดเริ่มคลิปกล่าวเริ่มคลิปแบบแนะนำตัวทุกคนให้ครบก่อน แป๊บนึงนะ โอเค ต่อไปปลายเท่กสตครับ อยู่ clan นะครับ เอ เจ็ด เอ็กซ์ ขับนะครับ clan นี้ก็เป็น clan น้องหน้าใหม่ครับ หัว clan เป็นผู้หญิงใช่ไหมล่าสุดที่จะได้ข่าวมาแว่วๆ
โดนโหวตไปเมื่อกี้ครับ
ที่พี่โหวตออกไปเมื่อกี้ครับ
อาที่พี่บทไปเมื่อกี้ใช่ไหมเกมที่แล้วแต่คืออ๋อหัวบทหัว clan เลยใช่ไหมลูก clan ว่าไงเนี่ย ลูก clan พร้อมเป็นไก่ฮะไม่สนใจหัว clan โดนโหวตลูก clan ก็พร้อมเป็นไก่ให้เราคลิปนี้นะครับอ้าวชิบหายกูได้ออกห้องดีครับกล่าวนานกล่าวนานเกินไปครับแป๊บนึงห้องไหนครับลืมมาเมื่อกี้
ห้องสิบสาม
สิบสามครับ
สิบสามนะครับแปดแปดหนึ่งสองเอาเข้าไม่ได้
กำเป็นหัวห้องซะงั้นอ่ะ
แปดแปดหนึ่งสองใช่ปะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า
เออเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเปลี่ยนไหมอ่ะโอเคเข้ามาแล้วต่อไปกันกล่าวไม่ครบ
เอาหัวคืนเปล่า
มีปลายเท่กตสกสตแปลว่ากวนส้นตีน
มา มาอีกหนึ่งพี่สองเงินสองเงินมาอีกใหม่
อ่าโอเคสองเงินเอเซอฟนะครับในบริษัทบริษัทเอเซอฟมาโจมตีดราก้อนไฟใช่ไหมอันนี้ ของทูอันนี้เกมของทูครับเอซอฟไปไกลครับตอนนี้ครับไม่เกี่ยวนะครับเอซอฟไปเล่นแรงกันล็อกครับเอซอฟอะ
มาใหม่อีกคนนะครับพี่
เอามาอีกคนนึงอันนี้อ่านชื่อว่าอะไรนะ
อนิเมะ
อ่ะอนิเมะใช่ไหมอนิเมะอิมออฟโอ้ชื่อแม่งเฟี้ยวอยู่เนี่ยชนะเอ้ย mission แปด mission แปดสิบสี่นี่คือแฮกคิวร้อยเปอร์เซ็นต์แบนอีกคนครับเป็นคนที่สองครับสำหรับคลิปนี้ครับส่งแบนเลยนะครับอันนี้คือหลักฐานพร้อมนะครับ ชื่อนี้เลย codename นี้เลย
แปดเงินได้ครับแปดเงิน
ต่อมาครับสองเพชรครับแพ้โปรไฟล์แพ้ใจครับ เชื่อมอะไรอิมอิมพิอุสเหรออิมพิซุสอิมพิทัส อ่านไม่ถูกเลยชื่อเนี้ย อิมอิมเพทัสใช่ป่ะ อ่านถูกไหม อิมเพทูสเหรอ
มันมีไมค์มันไม่พูดอะไอเนี่ย
เขินไม่เป็นไรไม่กล้าไม่กล้าพูดไม่กล้าออกสื่อมานั้น ก็ตัวนี้ก็ประวัติสมดุลครับสมดุลมากครับเพชรสองเพชรชนะพันหนึ่งนะครับสมดุลมากไม่แฮกคิวไม่อะไรทั้งสิ้นปั๊มอย่างเดียว
ไก่ดีๆของผมแหละพี่ ใช่
ต่อไปก็ขีดเหลืองครับ นำโหว่าเท่มากขีดเหลืองแล้วแบบชนะ เก้าพัน อย่างนี้คือปลอมยศแน่นอนแต่คือที่สำคัญครับ mission มาร้อยกว่าแต่ชนะ เก้าพัน เนี่ยครับมาเล่นยังไงครับแฮกคิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคนที่สามครับแบนในคลิปนี้ครับอาร์มแซดนะครับวันนี้ วัยรุ่นอายุสิบเก้าปีนะครับหล่อมากครับตัวจริง แนะนำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็แนะนำไปประมาณสิบนาทีแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ หมายจบไวจังวะยังไม่จบเดี๋ยวก็ต่อกันต่อเดี๋ยวปั๊มไก่ก่อนเออ เริ่มเลยว่ากล่าวเริ่มคลิปมา เรามาเริ่มกันเลยครับจะบอกว่าเกือบเกือบกดลืมปิดคลิปเมื่อกี้ เกือบเด้ง ต้องแคสใหม่อีก แล้วเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีหน่วยวิ่งครับ นี โอ เอส โจซ่านะครับก็ตอนนี้ผมก็ นี โอ เอส แวนโกรับหน้าที่ในการคิวไก่ทั้งหมดนะครับ อร่อยเหาะเลย มีใครในทีเอสกำลังกดไมค์ว่ากดไมค์พูดอยู่ไมค์มันเข้าครับ
ย่างยังพี่
สักครู่ เราต้องโชว์ความคมให้ดูครับยิงไก่คมมากครับ อืมเหลาหัว
เดี๋ยวหัว
ไก่แปดตัวนะครับใช้เวลาฆ่าประมาณสามสิบวินะครับ ก็เป็น ประเพณีของเด็กไทยครับในการปั๊มไก่ครับก็ตอนคลิปนี้มาสอนปั๊มให้ดูนะครับฝั่งแดงนะครับจะถือมีดทุกคนนะครับคนที่เข้ามาดูดแล้วก็ฝั่งน้ำเงินครับเป็นไก่ก็จะถือมีดครับเพื่อไม่ให้เสียตังค์ซ่อมปืนนะครับ แต่ละคนก็จะได้เวลาในการออนต้นที่กิจกรรมอะไรครับกิจกรรมออน สิบนาทีได้สิบแต้ม
เล่นแลกลุ้น
เพื่อเอาไปเอาไปลุ้นมอไซค์ครับมอไซค์คันเดียวครับลุ้นเป็นแสนคนครับ
ทำไมไม่มีรถจักรยานน้องพี่ แอลเอ
ไปแล้ว อ้าวหายคนนึงอ่าแล้วมันไก่ดิฟอีกแล้วนี่ แป๊บนึงเปลี่ยนแม็กก่อน ไป ไปเทตลอด ฝั่งน้ำเงินครับก็จะเป็น ถือมีดปกติแปดคนอยู่แล้วถ้าไก่ที่ดีนะครับไก่ที่มีวินัยก็ยืนนิ่งๆก็ถือมีดครับเพราะว่าต้องทำตัวนิ่งๆไว้สงบเสงี่ยมไว้เป็นไก่ครับเกิดมาเป็นไก่ก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับ จะดีดาไม่ได้นะครับเพราะว่า เกิดมาเพื่อยอมตายอยู่แล้ว ยิงแม่งคนแรกเลยครับ เมื่อมันดื้อนักปลายเท่นะครับ เหรียญแตกครับหนึ่งเหรียญครับ เรียบร้อย อ้าว หายไปไหนมาวะเมื่อกี้ รับผิดชอบ มัดมัดแตงมัดแตง เอส บี แอล นะครับคนนี้ก็มือกลที่คมมากครับคนหนึ่งเลย จากสายที่รายงานมาเมื่อกี้ก็บอกว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับก็แต่ก็คือมีพรสวรรค์ในการเล่นปืน เอ็ม สี่เอ็ม
คนนี้ผู้หญิงเล่นพี่เต้ย
หนึ่งมาก ชิบหายผู้หญิงเล่นด้วย
คนนี้ผู้หญิงเล่น ดาวแดงครับ
เย็ดเป็ด ผู้หญิงเล่นขนาดนี้ก็ กูยอมดีกว่า
ดีวันซีผู้หญิงเล่นก็เยอะนะพี่ หนึ่งสองอ่ะ
หนึ่งสองอะนะ
ครับ ดิกเตเตอร์อ่ะ
คนไหน
อะไรอ่ะดีวันซีสโนไวท์แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาเลิกไปแล้วอ่ะ
แล้วคมทุกคนเลยปะคมทุกองค์เลยไหม
ชื่ออะไรอ่ะสเต็ปสเต็ปกูมีอ่ะเออคมคมพี่โอ้โหสุดยอด
ทุกองค์เลยคือผ่านผ่านแบบแบบ วี ไอ พี มามอสทุกคนเลยใช่ไหม
ยิงที่นั่งเงือบอ่ะพี่
เป็น วี ไอ พีมามอสปะ
อะไรคมครับ
ยังคมอ่ะ
แจ้งเลยครับอะไรคมครับ
หมายถึงวี
ปืน
ไอ พี วี ไอพี
ยิงคมครับ
แมมมอสหรือเปล่า
อ๋อยิงคม
อ้าวพี่เปล่า
อ๋อหรือว่าเก็ตเก็ตโปรประมาณนั้น เป็นแบบ วี ไอ พีกันเลย
โอ้โห
ทีเดียว เฮ้ยโอ้โหไก่ท็อปล้อหล่อครับ
เอาพี่เต้ยไม่อ่านก่อนเหรออุตส่าห์พ่นสเปรย์ไปแล้ว
ไหนวะ อย่ายิงเดี๋ยวตายอะ ไม่สนใจครับจะกินไก่นะหิวอุ้ยไก่ตกกระบาลกูด้วยเนี่ยโอ้โหแปดสิบ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับเต็ปที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ